พยาบาลวัย 39 รู้ตัวไวว่าเป็นมะเร็งตับ เพราะไม่เพิกเฉย 4 สัญญาณเตือนที่เจอ เว็บไซต์ Daily Express รายงานว่ามาริซา อันโตนิโอ พยาบาลก้อนเนื้อขนาด 19 เซนติเมตร เมื่อเธออายุเพียง 39 ปีขณะที่ลูกของเธออายุแค่ 19 เดือนเธอตัดสินใจแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเพื่อเตือนผู้อื่นเกี่ยวกับสัญญาณเตือนของมะเร็งตับซึ่งทำให้เธอตัดสินใจไปพบแพทย์ทันที เริ่มแรกมาริซาคิดว่าอาการปวดด้านขวาอ่อนเพลียอย่างหนักมีเลือดปนในปัสสาวะและอาเจียนเกิดจากความเครียดจากงานแต่เธอได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสภาพของตัวเองในระหว่างการทำงานเวรกลางคืนในฐานะพยาบาล เมื่อเล่าถึงประสบการณ์สุดทรมานนี้เธอกล่าวว่าสามีและฉันพยายามมีลูกมานานเกือบ 5 ปี และในที่สุดลูกสาวของเราก็เกิดมา แต่ฉันกลับป่วยเกินกว่าจะดูแลเธอได้ ใช้เวลา2 ปีกว่าที่ฉันจะรู้สึกดีพอที่จะทำสิ่งนั้นได้ ฉันขอขอบคุณสามีและพ่อของฉันที่ก้าวเข้ามาดูแลลูกสาวเมื่อฉันไม่สามารถทำได้ ความเป็นส่วนตัวและนโยบายคุกกี้ ตกลง พยาบาลวัย 39 รู้ตัวไวว่าเป็นมะเร็งตับ เพราะไม่เพิกเฉย 4 สัญญาณเตือนที่เจอ 2025 ถึง 01 ถึง 20 t 14 15 15 07 0020 มกราคม 68 พยาบาลวัย 39 ปีได้รับการวินิจฉัยเป็นมะเร็งตับหลังจากสังเกตเห็น 4 สัญญาณเตือนสำคัญที่หลายคนมักมองข้าม เว็บไซต์ Daily Express รายงานว่ามาริซา อันโตนิโอ พยาบาลก้อนเนื้อขนาด 19 เซนติเมตร เมื่อเธออายุเพียง 39 ปีขณะที่ลูกของเธออายุแค่ 19 เดือนเธอตัดสินใจแบ่งปันเรื่องราวของตัวเองเพื่อเตือนผู้อื่นเกี่ยวกับสัญญาณเตือนของมะเร็งตับซึ่งทำให้เธอตัดสินใจไปพบแพทย์ทันที เริ่มแรกมาริซาคิดว่าอาการปวดด้านขวาอ่อนเพลียอย่างหนักมีเลือดปนในปัสสาวะและอาเจียนเกิดจากความเครียดจากงานแต่เธอได้รู้ความจริงเกี่ยวกับสภาพของตัวเองในระหว่างการทำงานเวรกลางคืนในฐานะพยาบาล เมื่อเล่าถึงประสบการณ์สุดทรมานนี้เธอกล่าวว่าสามีและฉันพยายามมีลูกมานานเกือบ 5 ปี และในที่สุดลูกสาวของเราก็เกิดมา แต่ฉันกลับป่วยเกินกว่าจะดูแลเธอได้ ใช้เวลา2 ปีกว่าที่ฉันจะรู้สึกดีพอที่จะทำสิ่งนั้นได้ ฉันขอขอบคุณสามีและพ่อของฉันที่ก้าวเข้ามาดูแลลูกสาวเมื่อฉันไม่สามารถทำได้ การต่อสู้ที่น่าทึ่งของเธอรวมถึงการลดขนาดก้อนเนื้อมะเร็งลง 90% จากการทำเคมีบำบัดและสุดท้ายได้รับการผ่าตัดในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามมาริซาต้องเผชิญกับความท้าทายเพิ่มเติมเมื่อมะเร็งตับของเธอซึ่งรู้จักกันในชื่อมะเร็งเซลล์ตับหรือ Hepatocellular Carcinoma Hepatocellular Carcinoma กลับมาเป็นอีกครั้งคราวนี้แสดงออกมาในรูปของการเจริญเติบโตที่ปอด มาริซาพยาบาลผู้กล้าหาญที่เคยต่อสู้กับภัยคุกคามจากมะเร็งได้เอาชนะมันสำเร็จหลังจากที่ปอดของเธอทรุดตัวและมีการตัดเนื้อร้ายหลายจุดออกไป ซึ่งนำไปสู่การฟื้นตัวที่น่าทึ่งของเธอหลังการทำรังสีบำบัด ด้วยความรู้สึกจากชัยชนะส่วนตัวและความเชื่อที่ลึกซึ้งมาริซากล่าวว่า ฉันรู้สึกเหมือนพระเจ้าทรงให้ฉันมาที่นี่เพื่ออยู่กับผู้ป่วยเหล่านี้ในขณะที่พวกเขาผ่านการเดินทางที่คล้ายกัน เธอเสริมว่า ความเชื่อของฉันมีบทบาทสำคัญในการฟื้นตัวและช่วยให้ฉันผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ ฉันหวังว่าจะเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้บ้าง ทั้งนี้มาริซาคาดว่าแม่ของเธออาจติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีซึ่งเป็นตัวกระตุ้นสำคัญของมะเร็งตับ ขณะที่ National Health Service NHS หรือระบบบริการสุขภาพแห่งชาติของสหราชอาณาจักรเตือนว่าแม้อาการของมะเร็งตับอาจไม่ชัดเจนหรือแยกแยะได้เสมอไปแต่ก็มีสัญญาณที่สำคัญที่ควรสังเกต สัญญาณ มะเร็งตับที่ควรระวัง ตาขาวหรือผิวหนังมีสีเหลืองซึ่งอาจไม่ชัดเจนในคนผิวสีน้ำตาลหรือผิวดำ ดีซ่าน รวมถึงอาจมีอาการคันผิวปัสสาวะมีสีเข้มและอุจจาระซีดกว่าปกติ เบื่ออาหารหรือการลดน้ำหนักโดยไม่พยายาม รู้สึกเหนื่อยหรือไม่มีพลังงาน รู้สึกไม่สบายทั่วไปหรือมีอาการคล้ายไข้หวัด ก้อนในด้านขวาของท้อง รู้สึกคลื่นไส้หรืออาเจียน ปวดที่ด้านขวาบนของท้องหรือที่ไหล่ขวา อาการไม่ย่อยอาหารเช่นรู้สึกอิ่มเร็วมากเมื่อทานอาหาร ท้องบวมอย่างมากที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรับประทานอาหาร แฟนเพจข่าวสารสาระความรู้รอบโลกขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอข่าวสารสาระความรู้รอบโลกขอบคุณค่ะ
Turn up the volume. We are free.